ท้อ แก้มท้อ อืม เอาลืม เป็นทอแล้วจริงๆ เล็บ เล็บก็ยาวเท่กี่โมงถอดออกมาเห็นเลยว่าเล็บแบบยาวมาก เดี๋ยวเครื่องก็ร้อนละ ให้น้องพักก่อนแป๊บนึง ร้อยเมตรเสร็จกี่โมง หืม แบ่งครึ่งไหม พรุ่งนี้ไปหาหมอสิ ยี่สิบเอ็ดเมตรแล้วนะแป๊บเดียวเอง ยังไง เออทุกทีต้องเหยียบใช่ปะ เดี๋ยวต้องให้พี่เก่งมาก่อนให้ปาเขาย้ายปาให้หนู จริงหนูว่ามันแปลก ก็จะเป็นยี่สิบสอง อืม เออหนูก็ว่ามือมันไม่พอ จริงหนูก็ว่าแปลกอยู่ คนดูจำได้เอาขึ้นลงไปยัง คนดูจำได้เลยเหรอ คนดูจำได้ยกเว้นคนทำ คนทำลืมทุกอย่างค่ะ คนทำลืมทุกอย่าง เดี๋ยวถ้าพี่จุ๋มให้เก่งมาก็เตรียมของเสร็จเดี๋ยวหนูก็ น่าจะเปิดมุกก่อนละกันถ้าอย่างนั้น แล้วแม่เนาะ น่าจะดีสุด เฮ้ยตกใจ เนาะ หัวเริ่มทู่อะ ไปไหว้แม่ศรีเมืองวันไหนดีวะ วันนี้มีกี่คิว คิวยังอยู่ปะ ไอคิวยังอยู่ไหม ไม่รู้ว่ากี่คิว แน่ๆตอนแรกมีหกสิบของเก่าอยู่แล้ว ยังไม่ได้รับใหม่ ไม่ชอบแบบ ให้ลูกค้าจ่ายเงินไปก่อนเลย เกรงใจอ่ะ เฮ้ยเราก็ไปเร็วได้แล้วนะ เอาดีๆ มีโอกาสอยู่ แต่ว่า คิวน่าจะเยอะแล้วป่ะ เป็นตจดด้วยอาจจะแบบอ่อมแก่ งงว่าทำไมต้องหมุนสองฝั่ง เกือบร้อยละ เลยเหรอขวัญ หรือบุ๋มจะซื้อมุกมาดามมุกหนึ่งถุง เตรียมไว้เปิดไว้ให้แม่สีเมืองรอบถัดไป มั่นใจว่าแม่สีเมืองให้แน่ๆ เฮ้ยเริ่มเร็วแล้วว่ะ มันเข้ามือแล้วเอาให้หมดไปล่ะไม่เยอะเท่าไหร่ แป๊บเดียว มันแป๊บเดียวแล้วว่ะ หืม หมดเลยฟังเผินแรงมาก มือหนูจะนิ่มกี่โมง หืม อันนี้เอาไป ทำสร้อยแล้วก็เอาไปให้แม่สีเมืองค่ะ เอาไปทำแบบร้อยเป็นสร้อยคอ ถวายไปหลายเส้นแล้วนะ ลอกทำไมอ่ะ ไม่พี่ อย่าสิพี่ยุ้ยเดี๋ยวก็คนก็ไปทะเลาะกับพี่ยุ้ยหรอก ทุกอาชีพมีเวลาของเขาค่ะ เดี๋ยวเขาไปทะเลาะกับพี่ยุ้ยหรอกพี่ยุ้ย ทุกอาชีพเขามีเวลาของเขา เดี๋ยววันหนึ่งที่มันไม่ได้ไม่ทำก็ไม่นั่นเอง ต้องต่อยเครื่องพักเครื่องบ้าง มันเป็นความชอบของหนูมันยาก อาจจะเลิกยากนิดหน่อย มันหนึ่งมีลูกมีเต้าหนูก็คงไม่ได้มานั่งปั่นมุกอย่างนี้หรอกเอาดีๆพูดพูด หน่อยอ่ะ อันนี้ไม่ลดหัวยี่ห้อนี้ไม่ลด
เดี๋ยวถุงขยะใหญ่กันแล้วเจ๊
อืม อันนี้ก็มีนี่ใช่ไหมอ๋อใช่มันมี
มีสองเครื่อง
หมายถึงที่เหยียบไป
ก็สองเครื่องไงคะนั่นเครื่องใหม่หนูสั่งไว้
อ๋อเหรออ๋อ
แต่ว่าพี่เก่งปกติหนูใส่ที่พื้นอะ
ค่ะ
ตอนนี้มันไม่พื้นอะ
เพราะว่า
เพราะว่าสายเราไม่ถึงหนูก็งงอยู่
เออ
ปกติหนูใช้เท้าเหยียบ
ใช้เท้าเหยียบแต่ว่าไอ้สายทันนั้นถึงเดี๋ยวพี่ต่อสายให้ลูก
ได้ไหม
ได้สิ
เฮ้ย โอ้ยมุกเอ้า ไม่ดีเลยหัวนี้ไม่ดีเหมือนกัน งงนะคะ
อย่าลงไปลงไป
มีหัวใหม่ไหมลูก
โทษนะ หัวมันไม่ดีถึงขั้นมันหายตัวไปแล้วด้วยซ้ำ
หัวมันหายเลยตัวหมู
หัวมันไปแล้ว
เออพี่จุ๋มโทษนะพี่จุ๋มหยิบ ถอดสายดำโทษนะลูกถอดหยิบถอดสายดำตัวตัวเหยียบให้หน่อย
อะไรคะ โอ๊ยโอ๊ย เกือบหก ไหนไหน
อันซ้ายมือ ซ้ายมืออันบนนั่นเอง
นี่เหรอ
อ่าเดี๋ยวขึ้นจิ๊บถอด
ถอด
แล้วก็อะแดปเตอร์มาไว้ตรงนี้ โทษนะคะ
อะไรเหรอยางเอี่ยมไม่ไปคุยเลย คืออะไรกันหรอ
หนูเหยียบข้างซ้ายข้างขวาลูก ขยับได้เลยทีเดียว ตรงนี้นะ เรียบร้อยเลย ดูพี่จุ๋ม
หืม ใครวะขี้แบบนี้แบ
ไม่ใช่โอ้โหเกินไปค่ะ ตัวขนาดนี้ขี้ขนาดนี้
ขี้โอ้ลูกเธอขี้เยอะค่ะเจ๊
ไม่ใช่มันไม่ใหญ่ขนาดนี้
แต่อีแก้วขี้น้อย
ทำว่าขี้แกะออก
จะไปดูตูดเลยไหนอีแบ
อันนั้นใหญ่ไป
ดูซิ
แว่นมันจะเล็กกว่านี้ ไม่ใช่
ทำไมมีขี้เหรอ
ฮะ
นี่ไงรอยขี้
ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ไม่เหม็นอันนี้
จำกลิ่นขี้อีแบได้
แม่สร้างเรื่องข้างหลังอีกแล้วหรอเขาขี้เหรอ
ไม่มีค่ะตรงไหนคะ
ทำไมหนูไม่เห็นรู้เลยอ่ะ
ไม่มีค่ะ
ฉันจำกลิ่นขี้มันได้
ไม่มีค่ะใส่ลายค่ะ
ใช่ไหมแบร์ขี้ใช่ไหม
ลูกเธอ
ไม่ใช่ แคนดี้แคนดี้รับไปด้วยค่ะ
แคนน่าสงสารมาก ไม่รักแล้วยังโดนใส่ความอีก
หลักฐานอยู่บนก้นเลย ไม้แบมเปลี่ยนเพิดลูก
ใช่เหรอ
เออ
อุ้ยทำไมมัน
หืมันขี้เยอะบอกได้แบร์น่ะ แก้วน่ะมันจะตัวใหญ่แต่ขี้น้อย
ฉันไม่เชื่อมันไม่จริง
โอ๊ยลูกฉันดีสุดอีกแล้ว
ไม่มีใครได้ยิน
ไม่จริงไม่ใช่
ไม่มีใครไม่ถ้าลูกมึงแล้วอย่างนี้เหรอ
อืม เอาลงมาแล้วเหรอเนี่ย
ลูกฉันลูกเธอ
เอาลงมาแล้วค่ะ
เฮ้ย
ติดป่ะ
เม็ดนี้เจ๊งกระเบนสุดๆ
ลองเหยียบ
อ้าว
เป็ดจ๋า
นู่นค่ะเป็ดไม่สร้างเรื่องสร้างราวให้ใครทั้งนั้น
ไม่ติดเหรอ
ไม่ติด
ยัง
ทำไม ขอโทษค่ะ
โทษนะคะลูก อันนี้เข็มหลุดอันหนึ่งแป๊บนึงอุ้ยเข็มมันเล็กมากเลยอ่ะติดป่ะ
อันนี้ล็อกกลิ่น
มันไม่ใช่เข็มค่ะ
อ๋อเหรอ
พี่เก่งคะมันคือหัวสว่านพี่เก่งฮัลโหลพี่เก่งเป็นผู้ชายจริงปะเนี่ย
ได้พี่ลองกดได้ไหม
อะลอง
เออ ติดยัง
เอาใหม่
ติดป่ะ
ติดสิเนี่ย
อ๋อ
มาเจ๊
อ้าวไม่ติดอีกแล้วพี่เก่ง
เออพี่ว่า
อะไรอ่ะ
พี่รู้นะ เราต้องกดแรงนะ
รู้ว่า
ไฟไม่ครบวงจรค่ะ
แคนนี่ยา
ไม่ระเบิดเนาะ
ไม่ค่ะ
แคนนี่หยุดเด้
ติดป่ะ
หนูอาจจะลืมเปิดเครื่อง
สวัสดีค่ะ
เจ๊ทำไมนี่นะ
อะไรอ่ะที่เดิมอ๋อ
เฮ้ยไม่ดีอีกแล้วอ่ะทำไมอ่ะ แต่ทะลุนะทะลุแบบเบี้ยวๆอ่ะก็ตามสภาพแล้วกันนะคุณแม่ ผิดที่ของพี่เก่งแน่ๆเลย
ผิดที่เลยนะ
ของพี่เก่ง
ลองโต๊ะพับนะเจ๊
ล็อกยัง
ดี มันล็อกไม่ได้มันเป็นแบบนี้
นี่ไงล็อกแล้ว
มันชอบ
อันนี้ได้แล้ว เราไม่ได้ถมมันมาก
อ๋อหนูเหี่ยวไปแล้วใช่ปะ เฮ้ยหัวนี้ก็ไม่ดี ที่หนูอะ
เดี๋ยวฉันใส่ให้
ใครเป็นช่างบ้าง
เดี๋ยวฉันตักให้
อืม
เดี๋ยวฉันตักให้คุณ
ใครเป็นช่างบ้าง
ฝุ่นแบบสุด
อืม อันไหนบ้างของคุณบุ๋มมันนี่หรอ
บอกหนูหน่อยเกิดจากอะไร
อันนี้ไม่ได้ใส่เนาะไอ้ถุงมือที่จะใส่
เธอก็เอาไปกล่องให้ทั้งกล่องให้เขาใส่สิ
อ๋อ
เออดีกว่า เนี่ยอีถาดหอยแล้วก็ไปใส่ทรายไง
มีไหม
เปลือกหอย
ใช่อันนี้ของของน้องฮะ
อ่ะในนี้ไม่มีมีแต่ชะนีสาว
เดี๋ยวเขาก็หยิบในนั้นแล้วก็เอาที่คีบออกมา
อันนี้อุปกรณ์น้อง
อ๋ออ๋ออ๋อฉันเห็นแล้ว
เอามีดใส่ก่อน อะไรอีก
ถังมันเอาไปใส่หอย
นี่ก็แค่นั้น อีกนานเดี๋ยวฉันใส่นี่เอง
เครื่องกินอ่ะ เอาไป ใส่
อันนั้นไปเอาตรงนี้ก่อน
สาธุแปดแปด
อันนี้แก้วไม่สวย
เช็คไง เมื่อกี้ได้ถุงเท่าไหร่นะยี่สิบป่ะทุกคน
เดี๋ยวจะออกมาไหม เป็ดมาไหมคะ
อาจจะจบที่กลางทางจริงๆไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้ว
มาเร็ว มาไหม
อืมกลิ่นเหมือนทำฟันเลยอ่ะ
มาไหม
กลัวไหม
ฮะกลัว
หนูก็กลัวหนูกลัวหมอฟันสุดแล้วในชีวิตอะ
กลิ่นมันทำฟันอ่ะ